ราตรีนี้มีร้อยเรื่องเล่า เสียงเงียบนั้นพาใจให้หวั่นไหว ทุกค่ำคืนฟังความลับในราตรีที่ไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้
เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องสมมติเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เชิญมารับชมราตรีร้อยเรื่องเล่าด้วยความเพลิดเพลิน
พัดเป็นชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดเล็กๆย่านชานเมือง ชีวิตหลังเรียนจบยังไม่ค่อยลงตัวเขาทำงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา แต่มีความฝันอยากตกแต่งห้องให้มีบรรยากาศเหมือนโรงหนังส่วนตัว เพื่อนสนิทของเขานบที่เป็นพ่อค้าออนไลน์มักพาเขาไปร้านมือสองบ่อยๆ วันนี้ก็เช่นกัน พัดลองไปดูร้านนี้ดิของแปลกเยอะราคาถูกด้วย นบพูดพลางยื่นลิงก์ร้านขายของมือสองในซอยลึกแห่งหนึ่งให้ดู พัดเลื่อนโทรศัพท์ดูด้วยความลังเล ซอยนี้มันดูเงียบๆแปลกๆว่ามึงเคยไปเหรอ เขาถาม นบหัวเราะก็ไม่เคยไงแต่ในกรุ๊ปบอกว่าของดีจริงลองไปเถอะของถูกใจไม่ซื้อก็กลับ บ่ายวันเสาร์พัดและนบขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยที่แทบไม่มีรถผ่าน สองข้างทางมีแต่บ้านไม้เก่าๆและหญ้าขึ้นรกจนกระทั่งพวกเขามาถึงร้านเล็กๆร้านหนึ่งที่มีป้ายเก่าๆแขวนอยู่ด้านหน้า ร้านมิตรเก่า ร้านดูเหมือนไม่ได้เปิดมาเป็นสิบปีแต่เมื่อลองเปิดประตูเข้าไปกลับพบชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ ในร้านมีของเก่ามากมายทั้งโทรทัศน์ยุคโบราณกล้องฟิล์มหนังสือเก่าและของใช้อื่นๆมาหาอะไรละหนุ่มๆชายชราเอ่ยเสียงเรียบ ของตกแต่งห้องครับที่มีโปรเจคเตอร์เก่าๆไหมพัดถามชายชราเงยหน้าขึ้นมองพัดด้วยสายตาที่ทำให้เขารู้สึกแปลกๆก่อนจะชี้ไปที่ชั้นมุมห้อง ตรงนั้นมีตัวหนึ่งที่ยังใช้ได้อยู่ลองดูสิ พัดเดินไปยังมุมที่ชายชราบอกเขาพบโปรเจคเตอร์ตัวเก่าที่ดูเหมือนจะผ่านการใช้งานมาหนัก มันเป็นรุ่นที่หน้าตาโบราณแต่ก็ดูมีเสน่ห์ในแบบของมัน ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ชายชรายิ้มมุมปากก่อนจะเอ่ยคำพูดที่ทำให้พัดรู้สึกว่า ไม่แพงหรอกเอาไปแค่แปดร้อยก็พอ พัดหันไปมองนบนบพยักหน้าถูกขนาดนี้มึงซื้อติดไปลองดูก่อนเถอะชายชราไม่ได้พูดอะไรต่อเพียงแต่เอาผ้าเช็ดโปรเจคเตอร์แล้วห่อใส่ถุงกระดาษก่อนที่พัดจะเดินออกจากร้านชายชราก็พูดขึ้นด้วยเสียงที่เบาจนแทบไม่ได้ยิน ของบางอย่างไม่ได้อยู่ที่ราคาหรอกมันอยู่ที่เรื่องราวของมัน พัดไม่ได้คิดอะไรมากแค่คิดว่าคงเป็นคำพูดปลอบใจลูกค้าเมื่อกลับถึงคอนโดพัดใช้เวลาทั้งเย็นจัดมุมห้องใหม่ เขาวางโปรเจคเตอร์ไว้บนโต๊ะเล็กๆตรงมุมห้องแล้วลองเปิดเครื่อง ภาพที่ฉายออกมาเป็นจอขาวๆ ปกติ น่าจะใช้งานได้อยู่เว้ย พัดพูดกับตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกแปลกคือเสียงโปรเจคเตอร์ที่ทำงานมันดังเป็นจังหวะเหมือนลมหายใจ ในตอนนั้นเอง ภาพบนผนังที่ควรจะเป็นจอขาวๆกลับเริ่มเปลี่ยนไป มันแสดงภาพห้องนั่งเล่น แต่ไม่ใช่ห้องของเขา ภาพดูเก่ามีสีจางๆและมุมกล้องก็ดูเหมือนถูกตั้งไว้ในตำแหน่งที่ใครบางคนจงใจวางไว้ แปลกว่ากูไม่ได้ต่ออะไรเลย พัดขมวดคิ้วหยิบรีโมทมากดเปลี่ยนช่องแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยน ภาพห้องนั่งเล่นยังคงฉายอยู่แบบนั้น และแล้ว เงาของคนคนหนึ่งก็เดินผ่านหน้ากล้องในภาพ เงานั้นเป็นหญิงสาวที่ผมยาวรุงรังเธอเดินอย่างช้าๆไปยังมุมหนึ่งของห้องในภาพ พัดมองด้วยความงุนงง ก่อนที่หญิงสาวในภาพจะหยุดเดินและหันหน้ากลับมามองตรงมาที่เขา เธอยิ้ม ยิ้มที่ทำให้พัดรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว พัดนั่งอึ้งอยู่ในห้องพักที่มืดมิดเขาจ้องมองไปที่ภาพของหญิงสาวที่ยืนยิ้มอยู่บนจอโปรเจคเตอร์ใจของเขา วูบวาบไปทั้งตัวราวกับว่าเธอไม่ได้อยู่ในภาพแต่กำลังมองเขาอยู่จริงๆจากภายนอกภาพ เขาหยิบรีโมทขึ้นมาอีกครั้งกดเปลี่ยนช่องภาพไปมาหวังว่าจะทำให้ภาพนั้นหายไปแต่ไม่ว่าจะกดยังไง ภาพของหญิงสาวก็ยังคงค้างอยู่ที่เดิมท่าทางที่ยิ้มแย้มอย่างหลอนประสาท พัดพยายามกลั้นใจเดินไปข้างหน้าเพื่อลองปิดเครื่องโปรเจคเตอร์แต่จู่ๆหน้าจอก็เริ่มสั่นและภาพเริ่มเปลี่ยนไปอีกครั้งคราวนี้ภาพนั้นกลายเป็นภาพของห้องนั่งเล่นที่มืดสนิท ภายในห้องไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆแม้แต่เงาของคนหนึ่งเดียว พัดขมวดคิ้วมองไปที่โปรเจคเตอร์อย่างไม่เชื่อสายตามัน มันทำไมไม่หยุดเขากระซิบ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นไปครึ่งหนึ่ง ในภาพนั้นข้างในห้องมืดๆนั้นมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟา เธอสวมชุดเดิมเหมือนในภาพแรกแต่ในครั้งนี้เธอไม่ยิ้ม พัดเห็นแล้วรู้สึกขนลุกจนขนแขนลุกชัน ทำไมเขาพึมพำคำพูดของชายชราในร้านมือสองที่บอกว่า มันอยู่ที่เรื่องราวของมันยังคงดังก้องในหัว จู่ๆโปรเจคเตอร์ก็เริ่มสั่นอีกครั้งและปิดตัวเองไปทันที ทุกอย่างเงียบสนิท พัดมองไปที่เครื่องโปรเจคเตอร์ในความมืดและพยายามคิดว่าทำไมมันถึงทำแบบนี้ เขาคิดว่าอาจจะเป็นแค่ปัญหาทางเทคนิค อาจเป็นเพราะอุปกรณ์เก่าหรือมีบางอย่างที่ทำให้มันแสดงภาพผิดพลาด พัดตัดสินใจไม่คิดมากเกินไปในคืนนั้นเขาปิดเครื่องโปรเจคเตอร์และเข้านอน แต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงติดอยู่ในใจ เช้าวันถัดมาพัดตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเหนื่อยล้าและอาการที่เหมือนจะนอนไม่หลับทั้งคืน แต่เขาตัดสินใจที่จะไม่ให้เหตุการณ์เมื่อคืนมาทำลายวันใหม่ของเขา เขาเดินไปที่ห้องน้ำและเปิดน้ำเย็นล้างหน้า แต่ในขณะที่กำลังล้างหน้าเขาก็ได้ยินเสียงประตูห้องดังขึ้นราวกับมีคนเดินเข้ามา เฮ้ยใครมา พัดเอ่ยเสียงเบา เขาหันไปมองที่ประตูห้องที่ปิดอยู่ แต่ไม่เห็นใคร คงเป็นเสียงจากห้องข้างๆนั่นแหละ เขาคิดในใจ และเดินกลับไปที่ห้องนอน เมื่อกลับมาที่ห้องพักพัดเห็นว่าโปรเจคเตอร์ ที่เขาปิดเมื่อคืนกำลังเปิดอยู่เอง เขารีบเดินไปที่มันและพบว่าภาพบนผนัง ยังคงฉายอยู่เหมือนเดิม ครั้งนี้ภาพนั้นไม่ได้เป็นภาพของห้องนั่งเล่น แต่เป็นภาพของเขาเอง เขากำลังยืนอยู่ในห้องนี้ข้างๆ โปรเจคเตอร์ข้างๆตัวเขาเอง พัดรู้สึกเหมือนหัวใจจะหลุดออกจากอกเขาถอยหลังไปข้างๆหัวใจเต้นรัว นี่มันอะไรกัน เขาหายใจไม่ออกขาตัวเองอ่อนแรงจนเกือบล้ม ในภาพนั้นเขาสังเกตเห็นว่าแม้แต่ท่าทางของเขาในภาพก็ไม่เหมือนตอนนี้ เขากำลังยืนจ้องมองโปรเจคเตอร์ราวกับว่าเขารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และในภาพหญิงสาวในชุดเดิมก็ยิ้มออกมาอีกครั้ง ยิ้มที่ดูเหมือนจะสะใจ พัดรีบเดินไปที่มุมห้องแล้วกดปิดโปรเจคเตอร์ทันทีแต่สิ่งที่เขาคิดไม่ถึงก็คือ โปรเจคเตอร์ไม่ยอมปิดมันยังคงฉายภาพของเขาต่อไปราวกับมันมีชีวิตขึ้นมาเอง เขากดรีโมทอีกครั้งแต่ภาพกลับเปลี่ยนไป ครั้งนี้ภาพเป็นภาพของเขาที่นั่งอยู่ในห้องนี้ คนเดียว พร้อมกับร่างของหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างหลัง พัดหันกลับไปมองข้างหลังตัวเอง แต่ไม่มีใครอยู่ เขารู้สึกเหมือนกับว่าภาพในโปรเจคเตอร์ไม่ได้ฉายแค่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ แต่มันฉายสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต พัดนั่งมองโปรเจคเตอร์ที่ยังคงทำงานอยู่แม้ว่าจะกดปิดมันหลายครั้งแล้วก็ตาม เขารู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งไปในโลกที่ไม่อาจเข้าใจได้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้เหมือนกับเป็นความฝันที่ไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ เขานั่งลงข้างๆโปรเจคเตอร์มือที่สั่นไหวจับรีโมทขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับพยายามหักห้ามใจตัวเองไม่ให้รู้สึกกลัวจนเกินไป มันต้องมีคำอธิบายไม่ใช่เรื่องผี พัดบ่นพึมพำกับตัวเอง ราวกับกำลังปลอบใจตัวเองให้เชื่อว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นแค่ความผิดปกติของอุปกรณ์ แต่แล้วภาพที่ปรากฏบนผนังทำให้ความคิดของพัดหลุดจากความจริงทั้งหมด ภาพนั้นเป็นภาพของห้องในคอนโดของเขา แต่ทุกอย่างในห้องดูแปลกไป ทุกอย่างที่เขามองเห็นในตอนนี้เหมือนกับจะถูกวาดใหม่ ด้วยลายเส้นที่เบลอและขาดหายไปบ้าง แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกมากที่สุดคือภาพของเขาเองในห้องนั้น ภาพของเขากำลังยืนอยู่หันหน้าไปยังผนัง พร้อมกับท่าทางเหมือนจะตกใจหรือไม่ก็เหมือนจะหนีอะไรบางอย่างไป พัดหันไปมองที่กระจกตรงข้ามในห้องแต่กลับไม่มีใครอยู่ในนั้น ไม่มีใครในห้องนี้นอกจากเขาคนเดียว แล้วทำไมภาพในโปรเจคเตอร์ถึงสะท้อนภาพของเขาเองออกมา เขากลัวจนต้องก้าวถอยหลังสองสามก้าวไปที่มุมห้องแต่ภาพนั้นไม่หายไป มันยังคงปรากฏชัดเจนบนผนังโดยที่ไม่สามารถควบคุมมันได้ ขณะนั้นเสียงนาฬิกาปลุกในห้องดังขึ้นตามปกติแต่อย่างที่พัดรู้มันไม่ใช่เสียงที่เขาตั้งไว้ มันเป็นเสียงที่มาจากนาฬิกาเก่าที่ตั้งอยู่บนชั้นวางหนังสือที่เขาลืมไปแล้วว่ามันยังทำงานอยู่ มันกำลังบอกเวลา ภาพในโปรเจคเตอร์เริ่มเปลี่ยนไปอีกครั้งตอนนี้ไม่ใช่แค่ภาพของเขาในห้อง แต่เป็นภาพที่เขาเคยเห็นในฝันเมื่อหลายคืนก่อน เขาเห็นภาพของตัวเองนั่งอยู่ตรงมุมห้องหน้าตาเศร้าหมอง ขอบตาบวมช้ำเหมือนไม่ได้หลับมานานวันคืนดูเหมือนจะผ่านไปอย่างช้าๆข้างๆ เขามีโปรเจคเตอร์ตัวเก่าตั้งอยู่บนโต๊ะเล็กๆแต่มันกลับแสดงภาพที่ไม่เป็นมิตร ในตอนนั้นเองภาพของหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาในภาพเริ่มเคลื่อนไหว มันเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังยิ้มราวกับรู้ดีว่าเธอกำลังทำให้เขากลัว พัดมองภาพที่ปรากฏบนผนังอย่างตกใจเขากระทืบเท้าลงกับพื้นและก้าวถอยหลังสองสามก้าว ไม่ได้มันไม่ใช่ภาพที่มาจากโปรเจคเตอร์นี้ เขาได้ยินเสียงสะท้อนที่แปลกประหลาดมันคล้ายกับเสียงกระซิบที่มาจากด้านหลังอย่าไปหนี พัดหันขวับไปมองที่ทางเข้าห้องแต่ไม่เห็นใคร เขามองกลับไปที่โปรเจคเตอร์ขนลุกไปทั้งตัวเมื่อพบว่ามันกำลังฉายภาพของห้องนี้อีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่ภาพของเขามันเริ่มฉายภาพของคนอื่น คนนั้นเป็นชายหนุ่มที่มีใบหน้าผิดแปลกและเหม่อลอยเขาสวมเสื้อผ้าสีดำดูเหมือนจะไม่เคยมีชีวิตจริงในที่แห่งนี้เขากำลังเดินไปทั่วห้อง หยิบของบนโต๊ะก่อนจะหยุดยืนหันหน้าไปมองตรงๆชายคนนั้นมองมาที่เขาแล้วก็ยิ้ม อย่ามองเราเสียงที่พัดได้ยินจากภาพนั้นชัดเจนมากขึ้น พัดลุกขึ้นยืนรีบก้าวไปที่โปรเจคเตอร์และปิดมันทันที ความเงียบก่อตัวขึ้นในห้อง แต่ความรู้สึกผิดแปลกยังคงลอยอยู่ในอากาศเขายืนอยู่ท่ามกลางความมืด และได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งมันไม่จบแค่ตรงนี้ พัดพยายามทำใจให้สงบเขากดปิดโปรเจคเตอร์และทิ้งมันไว้ข้างๆก่อนจะเดินไปนั่งที่โซฟา พยายามหายใจให้ลึกๆแต่แล้ว ในขณะที่เขานั่งอยู่กลางความมืดภาพในโปรเจคเตอร์ก็เริ่มกลับมาปรากฏขึ้นบนผนังอีกครั้ง คราวนี้มันไม่มีภาพของตัวเองหรือชายหนุ่มที่เขาเห็นแต่เป็นภาพของหญิงสาวคนเดิมที่ยิ้มอย่างเยือกเย็นมองตรงมายังพัด และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือหญิงสาวในภาพนั้นไม่ได้ยิ้มอีกต่อไป พัดนั่งอยู่ในห้องที่มืดมิดดวงตาของเขามองไปที่โปรเจคเตอร์ที่ถูกปิดสนิทอยู่บนโต๊ะราวกับมันยังคงมีชีวิตอยู่ แม้จะไม่มีภาพใดๆแสดงขึ้นบนผนังแต่หัวใจของเขาก็ยังคงเต้นรัว สภาพจิตใจของเขาตอนนี้เหมือนกับการเดินอยู่ในฝัน ที่ไม่มีทางตื่นขึ้นมาได้ เสียงกระซิบที่ยังคงดังก้องในหัวทำให้เขาไม่อาจสงบลงได้ มันไม่จบแค่ตรงนี้ ไม่จบแค่ตรงนี้หมายความว่าอะไร พัดพึมพำด้วยเสียงสั่น มือของเขาจับที่ขอบโต๊ะแข็งทื่อรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงไปสู่บางสิ่งบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขารีบลุกขึ้นยืนและเดินไปที่โปรเจคเตอร์อีกครั้งตั้งใจที่จะปลดปล่อยมันไปจากชีวิตของเขา แต่เมื่อเขาไปถึงเครื่องโปรเจคเตอร์สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขาก้าวถอยหลังไปทันที โปรเจคเตอร์เปิดเองอีกครั้ง ภาพในจอเริ่มปรากฏขึ้นทันทีเหมือนกับมันจะทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เขาหลีกหนีไปไม่ได้ ภาพที่ปรากฏในครั้งนี้ไม่ใช่ภาพของเขาอีกแล้ว แต่เป็นภาพของหญิงสาวคนเดิม เธอยืนอยู่ตรงกลางของห้องที่มืดมิด เหมือนกับกำลังรอให้ใครบางคนเดินเข้าไปใกล้ๆ พัดพยายามกดปิดโปรเจคเตอร์แต่ไม่สามารถทำได้เหมือนเครื่องมันตอบสนองเขาไม่ได้ ภาพในจอเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนเขาเห็นรายละเอียดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน บริเวณรอบๆ หญิงสาวเป็นห้องที่เขาคุ้นเคยดี ห้องของเขาเอง หญิงสาวในภาพเริ่มเคลื่อนไหวเธอหันหน้าไปยังมุมหนึ่งของห้อง และในตอนนั้นเองพัดเห็นว่า มันไม่ใช่แค่หญิงสาวที่ยืนอยู่ในห้องนั้น มีเงาตัวหนึ่งที่เดินผ่านหลังของเธอ เงาที่ดูเหมือนจะไม่ใช่มนุษย์ เงานั้นสูงใหญ่ร่างบางและมีใบหน้าที่คลุมเงามืดจนไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน มันเดินไปที่โปรเจคเตอร์บนโต๊ะแล้ว หยุดที่ตรงนั้น มึงจะทำอะไร พัดร้องเสียงสั่นๆ ขณะที่มองดูภาพนั้น เงานั้นไม่ตอบมันยืนนิ่งราวกับรอให้เขาทำบางอย่างแต่พัดไม่กล้า ภาพในจอกระตุกและเริ่มเปลี่ยนไปครั้งนี้เป็นภาพของห้องมืดๆที่มีแสงจางๆ จากโปรเจคเตอร์และมีผู้หญิงในชุดเดิมยืนอยู่ อย่ามองเรา เสียงนั้นกระซิบอีกครั้ง พัดรีบหันไปมองรอบๆตัวเขามันเหมือนกับว่าเสียงนั้นมาจากทุกทิศทุกทาง ไม่ใช่แค่จากโปรเจคเตอร์ ทุกอย่างเริ่มหมุนวน เขาหยุดหายใจและจู่ๆมือของเขาก็หยิบโปรเจคเตอร์ขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ดึงมันออกจากโต๊ะและเดินไปที่มุมห้อง ท่าทางเหมือนเขากำลังหลุดจากการควบคุมตัวเองราวกับมีใครบางคนบังคับให้เขาทำสิ่งนี้ ภาพในโปรเจคเตอร์เริ่มสะท้อนภาพของเขาเองแต่ไม่ใช่ในห้องนี้ มันเป็นภาพของห้องที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ห้องที่เต็มไปด้วยแสงจ้าและมีคนจำนวนมากนั่งอยู่ในความมืด หญิงสาวยืนอยู่กลางห้องนั้นแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ยิ้มเหมือนก่อนหน้า เธอมองมาที่เขา พัดรู้สึกเหมือนจะมีบางอย่างฉุดรั้งเขาให้ต้องเข้าไปในภาพ เขารู้สึกเหมือนความรู้สึกทั้งหมดของเขากำลังจะสูญสลายไปทีละนิด แล้วอย่างนั้นเอง เขาก้าวข้ามเข้าสู่จอโปรเจคเตอร์ พัดไม่รู้ตัวว่าเขาก้าวข้ามผ่านบางสิ่งบางอย่างในขณะนั้น ราวกับว่าเขาถูกดูดเข้าไปในภาพนั้นอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง เมื่อเขาฟื้นจากความมืดมิดเขาพบตัวเองอยู่ในห้องหนึ่งห้องที่เขาจำได้แม่นยำ เป็นห้องเดียวกับในภาพโปรเจคเตอร์ แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจจนแทบเป็นลมคือ หญิงสาวคนเดียวกันยืนอยู่ตรงหน้าของเขา เธอยิ้มอย่างมีเลสไนราวกับคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดีก่อนที่จะกระซิบออกมาเบาๆในที่สุด นายก็มาถึง พัดยืนอยู่ในห้องนั้นโดยไม่รู้ตัวข้างหน้าเขาคือหญิงสาวคนเดียวกับที่เขาเห็นในโปรเจคเตอร์ทุกครั้ง ใบหน้าของเธอยิ้มอย่างชั่วร้ายไม่ใช่แค่รอยยิ้มที่แสนหวานอีกต่อไป แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เขารู้สึกถึงความกลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุด นายทำไมมาที่นี่เสียงของเธอดังขึ้นในหูของเขา แทบจะไม่มีเสียงออกจากปาก แต่กลับดังไปทั่วทุกมุมห้อง พัดพยายามกลั้นใจและตอบออกไปด้วยเสียงที่สั่นเครือ มองมาที่ไหนที่นี่คือที่ไหนที่นี่มันไม่ใช่ หญิงสาวก้าวไปข้างหน้าขยับช้าๆแต่ทุกก้าวที่เธอก้าวเหมือนจะเพิ่มความรู้สึกหนาวเย็นให้กับอากาศรอบๆตัวเขา ที่นี่คือที่ที่นายจะต้องมาหามันมาหาฉัน เธอพูดโดยไม่เคยละสายตาจากเขารอยยิ้มยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับ พัดรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างเขาเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงดูดเข้าไปในภาพนั้น ราวกับว่าไม่มีทางหลีกหนีจากเธอได้การที่เขายืนอยู่ในห้องนี้และเห็นเธอชัดเจนมากขึ้น ทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นความจริงหรือแค่ภาพหลอนที่เขาเห็นจากโปรเจคเตอร์ ทำไมถึงเลือกฉันเขาพูดออกมาอย่างงงงวยน้ำเสียงของเขาเริ่มเครียดมากขึ้น หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้เขามากขึ้นทุกย่างก้าวของเธอดูเหมือนจะดึงดูดเขาให้ยิ่งเข้าไปในความมืดของห้องนั้น เพราะนายคือคนที่เลือกฉันคนที่เปิดมันขึ้นมา นายไม่เคยรู้หรอกว่าโปรเจคเตอร์นั้นไม่ใช่แค่เครื่องฉาย ภาพธรรมดามันคือประตูที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในอดีตและอนาคต ทันทีที่หญิงสาวพูดจบภาพในห้องรอบตัวพัด เริ่มเปลี่ยนไปวินาทีที่เธอก้าวเข้ามาใกล้เขา ทุกสิ่งก็เหมือนจะพังทลาย ห้องนั้นหายไปในพริบตากลายเป็นที่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนมันเป็นห้องที่เต็มไปด้วยแสงสีจางๆเสมือนกับว่าเขากำลังหลุดออกจากโลกนี้ อย่าพัดพยายามถอยหลังออกไปแต่กลับไม่สามารถขยับได้ร่างกายของเขาเหมือนถูกตรึงอยู่ที่เดิม หญิงสาวยิ้มอีกครั้งแล้วหันไปมองเขาด้วยแววตาเย็นชานายยังไม่เข้าใจ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะตอนนี้นายไม่สามารถหนีไปได้แล้ว และทันใดนั้นเอง โปรเจคเตอร์ที่เขาทิ้งไว้ในห้องกลับฉายขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ภาพที่ปรากฏไม่ใช่ภาพของหญิงสาว หรือห้องที่เขาอยู่แต่กลับเป็นภาพของตัวเขาเองยืนอยู่ในห้องนั้น พัดเห็นตัวเองยืนอยู่ในภาพนั้นแต่ ราวกับเขากำลังมองตัวเองจากมุมมองของคนอื่น มันไม่ใช่แค่ภาพมันคือความจริงที่จะถูกบันทึกไว้เสียงกระซิบอีกครั้งดังขึ้นในหูของเขา ทุกการกระทำของนายทุกคำพูดทุกการตัดสินใจ ทุกสิ่งจะถูกจารึกในโปรเจคเตอร์นี้และไม่มีทางย้อนกลับ เขาหันไปมองหญิงสาวและพบว่าเธอกำลังยิ้มอย่างพอใจ นายได้เลือกแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่นายจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่นายตัดสินใจเปิดมันขึ้นมา ในขณะที่เสียงกระซิบนั้นยังคงดังอยู่ในหัวพัดรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มหมุนไปรอบๆเขา ทั้งร่างกายและจิตใจถูกดึงเข้าไปในแสงที่จ้าจนตาพร่า ภาพนั้นจางหายไปในที่สุดพัดลืมตาขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกแปลกประหลาด เขาพบตัวเองกลับมาอยู่ในห้องเดิม ในที่ที่เขาคุ้นเคยแต่บางสิ่งกลับเปลี่ยนไป ทุกอย่างเหมือนจะหยุดอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งและเมื่อเขามองไปรอบๆห้อง เขาพบว่าโปรเจคเตอร์ยังคงทำงานอยู่ แต่คราวนี้มันไม่ฉายภาพของหญิงสาว ไม่ฉายภาพของเขาเอง มันเริ่มฉายภาพของบางสิ่งที่ไม่มีตัวตน และสิ่งนั้นกำลังยิ้มมาที่เขา ยิ้มที่รู้ดีว่าเขาไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้แล้ว พัดยังคงยืนอยู่ในห้องนั้นมือของเขาสั่นไปทั้งตัวเมื่อหันไปมองที่โปรเจคเตอร์มันยังคงทำงานอยู่แม้เขาจะ ไม่สามารถหยุดมันได้ก็ตามแต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกยิ่งกว่าคือภาพที่กำลังฉายออกมาภาพของเขาเองที่ยืน อยู่ในห้องเดียวกันนี้ใบหน้าของเขากำลังมองไปที่โปรเจคเตอร์อย่างตกใจราวกับไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พัดรู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกประหลาดไม่ใช่แค่ภาพในโปรเจคเตอร์ที่เขากำลังมอง แต่เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจ้องมองเขาจากในความมืด เขาหันไปมองรอบๆห้องเหมือนกับว่าแสงจากโปรเจคเตอร์ไม่เพียงแต่ส่องสว่างบนผนังเท่านั้น แต่มันกำลังขยายออกไปอย่างช้าๆค่อยๆครอบคลุมห้องทั้งหมด แสงที่ดูเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น พัดขยับเท้าถอยหลังสองสามก้าวขนลุกจนรู้สึกเหมือนผิวหนังของเขากำลังไหม้ แต่ก่อนที่เขาจะได้ก้าวถอยไปมากกว่านี้สิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เขาตกใจจนตัวชา หญิงสาวที่เขาเห็นในโปรเจคเตอร์กำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว คราวนี้เธอไม่ยิ้มแต่กลับยืนมองเขาด้วยดวงตาที่ปราศจากความเมตตา หรือแม้แต่ความรู้สึกใดๆราวกับว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ นายไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้แล้วเธอกระซิบเสียงเบา แต่ทุกคำที่เธอพูดทำให้พัดรู้สึกเหมือนเสียงนั้นสะท้อนอยู่ในหัวเขา พัดรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ทะลุผ่านเนื้อหนังเขาหยุดหายใจ และในขณะนั้นเองเขาก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในมิติของห้อง โปรเจคเตอร์เริ่มส่องแสงจ้าอีกครั้ง เขามองไปที่ผนังและในขณะที่แสงจากโปรเจคเตอร์ล้อมรอบเขาภาพที่ฉายออกมาไม่ใช่ภาพของเขาหรือ หญิงสาวแต่มันกลับเป็นภาพของห้องนั้นในอดีต ห้องที่ดูเหมือนจะไม่ได้มีเขาหรือหญิงสาวเป็นส่วนหนึ่งของมัน ภาพที่ปรากฏออกมาคือห้องนี้ในเวลาหลายสิบปีก่อนในห้องนั้นเต็มไปด้วยความเงียบงันมีชายคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางห้องเขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าผู้ชายในยุค เก้าสิบ มองไปที่โปรเจคเตอร์ด้วยความประหลาดใจ และทันใดนั้น ชายคนนั้นหันมามองที่พัดราวกับรู้ว่าเขากำลังยืนอยู่ในห้องนั้น เธอ เธอกำลังมองหาความจริง เสียงของชายคนนั้นลอยมาในอากาศ พัดรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มหมุนเมื่อชายคนนั้นพูดเสร็จเขาก็หายไปท่ามกลางแสงจ้า ก่อนที่ทุกสิ่งในห้องจะกลับสู่ความมืด หญิงสาวยิ้มอีกครั้งรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์เธอเริ่มก้าวเข้ามาใกล้พัดมากขึ้น มือของเธอยื่นออกไปข้างหน้า นายได้เห็นแล้ว นี่คือสิ่งที่โปรเจคเตอร์นี้ทำได้มันไม่ใช่แค่เครื่องฉายภาพมันเป็นเครื่องบันทึกชีวิต ทุกคนที่เคยใช้มันไม่ว่าจะเป็นคนจากอดีต หรืออนาคตทุกคนจะติดอยู่ในมิติที่ไม่อาจหลีกหนี พัดรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังถูกดึงเข้าไปในภาพนั้นเขาพยายามหันหลังหนี แต่ร่างกายของเขากลับไม่สามารถขยับได้ ทำไมทำไมไม่ปล่อยฉันไปเขาร้องออกมา หญิงสาวยิ้มอย่างมีเลสไนก่อนจะตอบด้วยเสียงแผ่วเบา เพราะนายเลือกมันแล้ว ทุกการตัดสินใจของนายจะถูกบันทึกและสะท้อนออกมาในโปรเจคเตอร์นี้ ไม่มีใครสามารถหนีออกจากมันได้ พัดรู้สึกถึงความจริงที่กำลังซึมซาบเข้าไปในกระดูกของเขาโปรเจคเตอร์ไม่ใช่แค่เครื่องบันทึกภาพ มันคือประตูที่เชื่อมโลกสองมิติสถานที่ที่ไม่มีทางหลุดออกไป เขารู้ตัวแล้วว่าเขาไม่ใช่ผู้ใช้โปรเจคเตอร์คนเดียว เขาคือส่วนหนึ่งของมัน ทันใดนั้นเองเสียงดังลั่นของโปรเจคเตอร์ทำให้เขาหันไปมอง มันเริ่มเปล่งแสงจ้าจนตาพร่ามัวและกลายเป็นแสงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ภาพทุกอย่างเริ่มแตกสลายไปในที่สุดและในขณะที่ทุกอย่างมืดลงพัดรู้สึกเหมือนกำลัง หลุดเข้าไปในมิติใหม่ เขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดเหมือนกับการย้อนกลับไปในเวลา แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนจะเคลื่อนผ่านเวลาไปพร้อมกัน แล้วเสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ตอนนี้ นายได้ข้ามผ่านมิติที่ไม่อาจย้อนกลับแล้ว